อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับ ขณะนี้อาจารย์ชาติจังเข้นะครับ จะนำพาพวกเราทุกคนทุกท่านร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานครับ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ร่วมกันครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราจะไปถวายแก้วสารพัดนึกประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันเกิดเลยค่ะอาจารย์นะคะให้พี่ๆนะคะเสริมดวงให้พี่ๆทุกคนทุกท่านเสริมบารมีให้พี่ๆทุกคนทุกท่านนะจะได้มีการงานการเงินที่ดีครอบครัวความรักดีความสุขดีเฮงๆปังๆทุกคนเลยนะคะตอนนี้เราได้อยู่ที่พญามุจลินนาคราชนะคะหรือปู่มุจลิน
ครับ ครับ
ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปขอพรพร้อมกันแล้วก็ถวายแก้วสารพัดนึกพร้อมกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ขอส่งบุญบารมีที่เคยสร้าง เป็นเส้นทางนำบุญอุทิศให้ ให้ถึงผู้ร่วมจิตอุทิศไป อยู่หน้าเฟซของใครจงมั่งมี กดถูกใจขอให้มีแต่คนรัก ให้ประจักษ์ดวงจิตอันสดใส หากกดแชร์ให้บุญนำพาไป สู่ดวงใจของผู้ที่เมตตา ร่วมพิมพ์คำมงคลว่าสาธุ ขอบรรลุเป้าหมายดั่งใจหวัง ให้ผลบุญส่งผลให้โด่งดัง ให้ท่านมีสตางค์ดั่งตั้งใจ ขอบุญนี้จงส่งผลกุศลช่วย ให้ท่านรวยเมตตาพาสดใส ให้มั่งมีเงินทองเพิ่มพูนไป ให้ท่านได้ดังที่ท่านตั้งจิตเทิน สาธุ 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 อนุโมทามิ บุญนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขออานิสงส์ผลบุญครับ จงส่งผลส่งผ่านส่งแผ่ไปยังแฟนเพจทุกคนทุกท่าน ให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญนั้นเท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อนุโมทามิอาจารย์แค่ขออำนวยอวยพรพี่ๆทุกคนทุกท่านค่ะให้มีการงานการเงินที่ดีความรักความสุขดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆดังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเทิน
อนุโมทามิ สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ อนุโมทามิ
อนุโมทาม
ิ
ฝากขอบคุณและฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราสองคนจะพาไปทำบุญที่ไหนนะคะอย่าลืมแบ่งปันเพื่อนๆด้วยขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชมค่ะ ตัดออก